การทำคอนเทนต์มันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอ
ถึงทางจะเล็กแต่ก็มีทางนะ
อ่า
ที่เราขี่ไปเรื่อยเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะไปออกทางนั้นได้ยังไง
อืม
เมืองอะไรก็ไม่รู้ผู้คนป่าเถื่อน กระโดดลงไปในแม่น้ำ
อืม
เล่นน้ำ
อืม
ต้นจามจุรีต้นสนต้นประดู่หมดแล้วไม่มีแล้วไม่เหลืออะไรแล้วของเก่าๆ
อ่า อ่า ครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนก่อน
อ๋อที่พี่ปอนบอกว่าอร่อยที่สุดในโลกใช่
ไม่ไม่ไม่โอ้ในโลกก็เกินไปแค่อร่อยที่สุดในเอ่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กล้วยไข่ไม่มีกระดูก
กล้วยไข่ไม่มีกระดูก
คืออะไรอ่ะ
กล้วยไข่มันมีเพลงมันมีเพลง
อ๋อ
เออเคยไม่ทันสินะ
และแล้วนะครับตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับชื่อว่าขนมอะไรนะครับอันนี้
กาโต้เฮ้ย
ตาโก้ค่ะ
ตาโก้ ตา เนี่ยแหละบางทีเราก็หลงบ้าง
ใช่
ตามคอนเซ็ปต์พลัดแต่ไม่หลง
ครับ อ่าตอนนี้หลงอยู่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะไม่หลง
ตอนนี้หลง เราจะไม่หลงสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับก็
อ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ Deep Walk อี พี ที่สองนะครับ
ครับ
อี พี นี้เรา อยู่ที่ไหนนะ
อี อี พีนี้เราก่อนจะอยู่ที่ไหนเรามีชื่อไทยหรือยัง
ชื่ออะไรนะ
ก้าว ตามใจหรือเปล่า
ก้าวตามใจหรือก้าวตามฝัน
ก็คิด
ก้าวตามใจ
ก้าวตามใจนะอืม
อ่ารายการนี้นะครับชื่อรายการว่า Deep Walk ก้าวตามใจนะครับอ่าผมคิดะนะครับอ่า
ผมปอนครับ
ครับผม
ก็พวกเราอยู่ในช่องเดียวกันพลัดแต่ไม่หลงหรือว่า
พัด หรือว่า Unlost Around
Unlost Around ครับ
อืม
ก็วันนี้เราอยู่กันที่ท่าน้ำวัดอาวุธวิกสิตาราม
อืม
อ่าเนี่ยฮะถ้าเราแพนกล้องไปเนี่ยเราจะเห็นเหมือน มีทุ่นอยู่
ครับอ่ะแพนเลย อืม
นี่ฮะมองเนี่ย ถ้าอยู่ในพวกสแกนดิเนเวียเนี่ยเราจะนึกว่าเป็น บ่อให้คนลงไปว่ายน้ำได้
อืม
อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้ว
ถ้าแต่ถ้าเราอยู่เมืองไทยปุ๊บเรามองไปปุ๊บจะเห็นปลาสวายเต็มเลย <laughs> กลายเป็นบ่อปลาไปซะ แล้วมีสไลเดอร์ด้วย
อ๋อ ไหนอะ
เนี่ย
เอ้ยเอาไว้ปล่อยปลา
<laughs> ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนไม่มีนะ
อ่า
เออ
อืมแต่ตอนนี้นะแสง
นี่เหมือนไม่รู้เคยดูโฆษณา พูดผมพูดไปเรื่อยก่อนนะ
ครับ
เคยดูโฆษณาท่องเที่ยวของ
เรามาจากไหนกันครับ
ผมมาจากเอ่อซอยพระครูเนี่ยครับ
ครับ
ฮะ
มาจากเพจพัดแต่ไม่หลงครับ
เกิด
แล้ว
อ๋อ
อ๋อแล้วเป็นของคุณยายด้วยป่ะครับ
ในท่าเรือนี่เป็นของวัด
หอท่าเป็นของวัด
แต่ที่นะที่หนึ่งว่าเราบ้านแบบบ้านเราที่วัดบ้าน
อะไรอ่ะ
อ่านู่นนี่มาอะไรนะ
ผม ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์เหรอธรรมศาสตร์เหลืองแดงเออ
ท่าพระจันทร์ ผมก็ผมก็เดินมาเนี่ยผมจริงๆมานั่งสองศูนย์สามไปได้เลยเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าผม
โอ้ย มีมีท่าเรือนะสะดวกมากนะหนูนะ
ใช่ครับ
มีมีเรือเรือด่วน นี่ไปเทเวศได้นี่
ใช่
โรงพยาบาลวชิระนะมีกรมชลโหสะดวก
ใช่ ใช่แต่เราต้องข้ามไปขึ้นนู่น
เออนี่ก็อ้อมเออเนี่ยดีมากเลยสีย่านเลยนี่ไฟฟ้านี่สะดวก
พายัพ ใช่เออ
แต่แต่ตอนหน้า
อืม
เขาเพิ่งเลิกไปตอนโควิดนี่
น้ำนะ เออโหท่วมแล้วก็ตอนหน้าน้ำนะเยอะมากโควิดไม่ออกไปไหน
อ๋อ โอ้ยผมผมเกิดผมอะตอนนี้ผมสี่สิบแล้ว
เออย่าแปดสิบแล้ว
โอ้โห
นี่อยู่เนี่ยนะครับ
คือผมจำได้ตอนเด็กๆอ่ะมาวัดอาวุธครั้งแรกอ่ะก็คือเขากำลังทำสร้างสวนนี้อยู่
เออ เออ
น่าจะปีสามสามกว่ากว่า
ก่อน ไอ้หนูเอ้ยแต่ก่อนเนี่ยไม้ใหญ่ๆเยอะต้นจามจุรีต้นสนต้นประดู่หมดแล้วไม่มีแล้วไม่เหลืออะไรแล้วของเก่าๆน่านั่งเล่นมากเลย
อ่า อ่า ครับ อืม
แต่ตอนนี้ ยามันเยอะไอ้หนูเอ้ย
<laughs> อะไรเยอะนะ
ยากัญชา
อ๋อ
อ๋อ
มันก็เลยทำให้ต้นไม้หายไป
อืมเออไม่ดีเลยเนี่ยเขา
อ้าวเกี่ยวอะไรกัน
เขาทำอย่างนี้ เขาทำนี่แต่เด็กขึ้นแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นลาน เวลาจัดการสงกรานต์อะไรในที่อะไรเงี้ยนะ
อ่าผมผมยังทันอยู่
โอ้โหสนุกมากไอ้หนู
ครับ
สนุกสนุกจริงเลยไม่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เลย มี
อืม
ได้
โรงพักมีท่าทรายผู้คนเยอะ
ใช่ผมจำได้มีทราย
ท่าทราย อืมดีสนุก คนมากันเยอะ ตกโบสถ์เก่าเนี่ยนี่ทัน ทัน
อืม
ทันกรุแตกป่ะ
ไม่น่าผม
โหแตก
อาจจะทันแต่ยังเด็กมาก
ชักเปล่า พุทโธไม่มีใครได้ พุทโธหายากมากผม
อ๋อ ครับ
แต่คนรุ่นเก่าๆได้
อ๋อแล้วเออแล้วคุณป้าคุณผม
ไม่มีนะ
แปดสิบผมน่าจะต้องเรียกย่า
เรียกย่าเรียกย่าเรียกย่าลูกหลานๆก็จบมหาลัยนู่นไปอยู่อเมริกาเลยไม่ไม่นั่นแล้วไปกลับมาแล้ว
อืม
จบ
อืม
อ๋อ
บัญชีจุฬาเกียรตินิยมไอ้นี่เก่งเขาเก่งๆกันทั้งนั้นหนูเด็กๆเขาเรียนเก่ง
อืมผมก็อาจจะไม่กลับเหมือนกันครับผม
เรียนไหมหนูเรียน
ไอ้แต่แต่ย่ารู้จักร้านร้านกว้างป่ะครับ
รู้จักเพื่อนฝูงนั้นเลย
ไอ้ เออ
กว้างโกตีตาไซ
ลุง อ่าลุงลุงผมแต่ก่อนนะชอบมานั่งนี่ลุงผมลุงทีพ
ลูกฉัน เออ เอา
ประทีป
ที่แต่ก็ต้องเห็นหน้าเพราะคนเก่าๆ
ตายไปแล้ว
ใช่แล้วก็สุดหมดเลย
<laughs> ประทีปนี่คุดคลองพัน
คนเก่าๆเยอะ เยอะมากแต่โจรหมดแล้วแล้วก็เขาบ้านเขาอะนะขายสิทธิ์ขายอะไรกัน
อืม
เห็นอย่างเงี้ยเป็นแสนๆเลยหนูเอ้ย
อ๋อก็คือแต่ไม่แต่แต่ก่อนนะก็คือเขาใช้เรือมาใช่ไหม
อืม
เออแต่ก่อนแม่ค้าทางเรือก็เยอะ
อ๋ออืม
ผลไม้เก่าๆเยอะหมดแล้วลูกลูกมะขวิดกระเบาโหกินเป็นไหม
อ่า ไม่รู้
ลูก
มะขวิดจะเคยได้ยินแต่ว่าอะไรนะครับ
ลูกกระเบา
ลูกกระเบา
ก็
เออของผลไม้เนี่ย แล้วที่มันอยู่ริมริมน้ำลูกแดงๆอะไรโหอร่อยมาก
อ๋อ
มันเหลือ
อืม
เยอะเยอะแล้วคือเขาไม่หวงกันนะเก็บ
อ๋อ อ่าใช่มันเยอะ
อืม
ครับ
มีแต่พระนี่หวงตีวิ่งไล่เด็ก
อ๋อา
ที่นี่บอกผลไม้เยอะมะม่วงมะปรางอร่อยๆนั่นเลยของผลไม้ไทยๆแล้วทุเรียนอีกอย่าง
อ๋อ ใช่
นนท์ยังสู้นี่ไม่ได้
อืม
อืม
สู้ไม่ได้ ยกก็หาบกันมาเนี่ย
เดี๋ยวนี้มีไหมเนี่ยทุเรียน
ไม่มีแล้วเป็นหมู่บ้านหมดแล้ว
ไม่มี มีบ้านผมมียังปลูกใหม่ต้นหนึ่ง
อืม
หาบมาอะไรมาลูกน้อยๆนะกระดุมอ่ะ
เพิ่งออกดอก อ่า
อืม
เยอะเยอะไม่มีแล้วอะไรของเก่าๆก็หมดไปแล้วนะไม่มีไม่เหลืออะไร
อ่า ที่ที่เป็นดินที่เป็นสวนน่ะข้างในฝั่งฝั่งนู้น
เออสกุลชัยซื้อหมดแล้ว
ยังยังไม่หมดหลังบ้านผมยังมีอยู่
เออ
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่มีน้ำ
ไอ้นี่ฉลาด ฉลาดซื้อที่แล้วให้สนบางพลัดไปอยู่นู่นน่ะแต่ก่อนบางพลัดอยู่นี่ให้ประมาณสามไร่สี่ไร่ได้นี่
อืม อืม
ได้
เดี๋ยวญาติเดินเข้าบ้านละ
อ่าครับได้ครับ
อ๋อ
นะ
เดี๋ยวไว้
ได้
เออ
ผม
ได้ครับ
เออนี่ไปมาเที่ยวให้กันนะ
เดี๋ยวไว้ผมมาเที่ยวหานะครับ
เออเออ
เดี๋ยวมาถ่ายอีก
เออเออมาเถอะมาเที่ยว
ได้ครับ
ครับ
เล่นเลย
ให้ย่าเดินออกมารับแดดแป๊บหนึ่ง
สนุก เออเนี่ยนะได้เดิน
อ๋อ
วันนี้ก็อ่าวันนี้เรามาเดินตรงริมท่าน้ำก่อนให้เห็น บรรยากาศสักเล็กน้อย
อืม บรรยากาศดีนะครับเดินไปดูนิดนึงนะครับตรงนี้
เนี่ยมัน ได้ครับมีท่าเรือเก่า ตรงเนี้ยจะเป็นท่าเรือข้ามฟาก
อืม
อ่าข้ามไปได้ก็คือมีไป ท่าพายัพ เขียวไก่กา
อืม บายบายเลยครับบาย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 กล้อง
ดีโชคดีโชคดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับ
ครับ
ดีๆเลยนะหนู
ครับ
การงาน
ดีผู้ใหญ่อวยพร
อืมรับพร
อืม
เนี่ยเห็นตรงนี้มันจะมีร้านชำเยอะแยะเพราะว่านอกจาก นอกจากมีโรงเรียนด้วยเนี่ยก็ยังเป็นเป็นทางทางผ่านคนเดิน
หิวหิวน้ำอ่ะพี่
เอาได้เลยครับ
ซื้อน้ำให้หน่อยได้ไหม
ซื้อน้ำเลยได้ครับ
เอาน้ำเปล่าครับ
เนี่ย คือจะอยากจะเล่านิดนึง
อืม
หรือเหมือนอยากจะชวนคิดชวนคุยนิดนึงเนาะว่า
อืม
ไอ้ เวลาเราพูดถึงคลองเนี่ยถ้าเป็นคน คนแก่ๆมีอายุหน่อยเนี่ย
อืม
เขามักจะรำลึกถึงอดีตเนาะ
เออ
ว่าเออแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันมีเรือสัญจรไปมามีเรือค้าขาย
เออ เออ
ขายผลไม้นู่นนี่นั่นเมื่อกี้คุณย่าเขาก็พูดถึง อ่าทุเรียน
อืม
อ่าทุเรียนในแถว บางพลัดเนี่ย
อืม
อ่าก็จะมีทุเรียนกระดุมลูกเล็กๆแล้วก็มีผลไม้ในสวนเยอะแยะมากมายมีมะพงมะพร้าว
มันหมายความว่าไงครับมันแปลว่าอะไรครับ
อ่า มันแปลว่าก็คือเขาเขานึกถึง
อดีต
บรรยากาศตอนนั้น อ่า
อ๋อที่เคยเป็น
แล้ว ใช่แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยคลองมันสัญจรไม่ได้
มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อ่าคลองมันสัญจรไม่ได้ ก่อนหน้าเนี้ยจนถึงปัจจุบันเนี้ยยังมักจะมองเรื่องของการสัญจรทางน้ำเรื่องน้ำในคลองน้ำในแม่น้ำที่สะอาด
อืม
เป็นเรื่องของอดีต
ครับ
ว่ามันผ่านไปแล้วแล้วปัจจุบันเนี่ย
อืม
มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อ่าแต่ ผมมามองว่าเฮ้ยการทำให้คลองมันสะอาดทำให้น้ำมันสะอาด
เพื่ออนาคตใช่ไหม
เออมันคืออนาคตของเรานะ
เออใช่เพราะว่าเรา ต้องอยู่กับมัน
ใช่เราเราไม่สามารถ ที่จะอยู่อย่างมี
อืม ก็ คือจากที่ผมอะ ไปสอนหนังสือเด็กมา
อืม
สอนหนังสือแบบเด็กในชุมชนอะสอนสอนแบบเป็นจิตอาสาครับ
ครับ
แล้วกิจกรรมยามว่างของพวกผมอะคือพี่ปอนอยู่ไหน
<chuckles>
กิจกรรมยามว่างของพวกผมอะคือผมอาจจะพายเรือเล่นกัน
อืม
เออแล้วก็ไปหาจุดที่แบบว่าคิดว่าน้ำมันใสที่สุดอะแล้วก็เล่นน้ำกันด้วยนิดนึง
อืมหมายถึงเมื่อณปัจจุบันเนี้ยไม่ได้ทำงานตลอด
เออ ในช่วงช่วงนะประมาณปีที่แล้วช่วงปีที่แล้วที่ที่เป็นครูอะครับเป็นครูจิตอาสา
อ๋อ คูคลอง
ครูคลองอยู่ริมคลองเลย ทีเนี้ยเอ่อแต่ในความเห็นของพวกเด็กๆอ่ะพวกเด็กๆอ่ะ มันมันมีอยู่วันหนึ่งเขาพูดว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
เขาพูดว่าครูรู้ไหมผมอ่ะชอบวันเสาร์อาทิตย์มากเลยเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเป็นวันที่ผมจะมีความสุขมากเพราะผมอ่ะได้มาปลดปล่อยเล่นอะไรแบบนี้คือหลังจากที่เขาเรียนเสร็จอ่ะเรียนกับผมเสร็จปุ๊บแล้วเขาได้มาเล่นผมพาเขามาเล่นอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาบอกว่า โคตรมีความสุขเลยครับเออแต่ว่ามันจะดีกว่านี้นะถ้าคลองอ่ะมันสะอาดแล้วน้ำมันน่าเล่นกว่านี้เขาบอกว่า
อืม
พอเขามองคลองอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออทำไมคนไม่ดูแล แบบ คลองให้ดีพวกเขาจะได้เล่นแล้วสนุกกว่านี้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออคือเด็กอ่ะมันยังชอบเล่นอยู่นะ
อืมไม่ไม่รู้เราเคยดู โฆษณาของนอร์เวย์หรือเปล่า
อืม
มันเป็นมันเป็นโฆษณาแบบ Visit Oslo มั้ง
อืม
ออสโลเมืองหลวงของนอร์เวย์อะ
อืม
อ่ามันจะมีภาพคนที่แบบว่า กระโดดลงไปในแม่น้ำ
อืม
อ่าเล่นน้ำในแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วก็ เอ่อไอ้ผู้ชายที่เหมือนเป็นแบบเป็นพระเอกในในโฆษณานั้นน่ะ
อืม
ก็ก็นั่งคิดในใจเนาะหรือว่าพูดเบาๆไม่รู้แหละบอกว่า <coughs> เนี่ย เมืองอะไรก็ไม่รู้ผู้คนป่าเถื่อน กระโดดลงไปในแม่น้ำ
อืม
เล่นน้ำ
อืม
อ่าแต่จริงๆที่เขาจะสื่อก็คือ น้ำมันสะอาด เราก็เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้
อืม จริง
อืม
อ่าผมพูดตรงๆนะเราเราเป็นประเทศที่มีแม่น้ำมีคลองมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากระโดดเล่นได้ทุกวันอ่ะมันมีความสุขนะพี่
ใช่อืม
เอออย่างเออ บ้านย่าผมอ่ะอยู่สมุทรสงครามอยู่แม่กลองคือเขาก็แบบอาบน้ำริมคลองอ่ะ
อืม อืม อืม
อืมแล้วเวลาช่วงปิดเทอมผมไปเที่ยวบ้านย่าอย่างเงี้ยก็สนุกมากเพราะไปเล่นน้ำคลอง
อืม
เออ
เนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเราก็
อดีต
<chuckles> เป็นอดีตไปแล้วเออแต่แต่เราต้องพลิกเราต้องพลิกเอ่อเรื่องเล่าใหม่ว่าเฮ้ย เออในอดีตในอดีตเนี่ยมันมันเป็นได้แต่ว่าในอนาคต
ทำยังไง
มันก็ต้องเป็นได้
แต่ว่าตอนในอดีตนะตอนในอดีตเนี่ยเวลาไปเที่ยวบ้านย่าเนี่ยเออ
อ่า
คือผมอะก็จะถามพ่อแม่เสมอว่า เออแล้วคลองที่กรุงเทพอะเล่นได้ไหมเอออยากเล่นคลองแบบนี้บ้างพ่อแม่ก็จะบอกว่ามันเล่นไม่ได้นะลูกทั้งทั้งที่ตอนนั้นก็ประมาณแบบ
อืม
ยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบปีที่แล้ว
ก็คลองกรุงเทพก็เล่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ยี่สิบปีที่แล้วผมก็ยี่สิบแล้ว ก็เล่นไม่ได้แล้ว
<chuckles> เออ
แต่ถ้าตอนผมสิบขวบอะ
ยังเล่นได้อยู่
ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยแค่ตรงเนี้ย
อืม
ผม ไม่ได้เล่นผมไม่เล่น
ยัง อ๋อ
<laughs> ไม่ผมเล่นตรงท่าทรายท่าทรายไม่ไกลอย่างเนี้ยเมื่อท่าทรายที่คุณย่าเขาพูดถึงเมื่อกี้แหละ
อืม แต่ผมเคยเล่นนะตอนที่ผมอยู่ ตอนที่ผมอยู่ประมาณประถมอ่ะ
อืม
มันมีเพื่อนที่บ้านอ่ะเป็นอยู่ในชุมชนริมคลองอะไรเงี้ยมันก็ชวนผมไปกระโดดน้ำคลองนะเว้ย
อันนั้นคือตรงจอมทอง
ตรงแถวจอมทอง
เอ้ยตรงจอมทองผมว่ามันจะสะอาดกว่าตรงแถวนี้
อืมแต่แต่สมัยนั้นอ่ะคนก็ไม่นิยมแล้ว แต่ว่าที่ตอนนั้นไปเล่นก็คือแอบไปเล่นแล้วก็โดนแม่ด่าว่าเล่นทำไมน้ำมันสกปรกมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
เออแต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้ขนาดขนาดนี้นะ
อ่า
เออ
ถ้าถ้าตอนผมสักสิบกว่าขวบอะผมขี่จักรยานไปเล่นน้ำเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเป็นในคลองเนี่ยต้อง
อืม
ต้องไปฝั่งนนท์เลยแถวบางกรวย
อืม อืม
เอ่อแต่ถ้าอยู่เนี่ยอยู่ตรงแถวๆเนี้ยฝั่งกรุงเทพเนี่ย <laughs> ผมเล่นในแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
อ่าก็ตรงมันจะมีหมู่บ้านชายน้ำ
ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาก็มันใหญ่ไงมันก็น่าจะโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็ ก็โอเคนะสำหรับเราในวัยนั้น
แต่นึกภาพดูนะลองจินตนาการดูนะถ้าเกิดคลองบ้านเราอ่ะ มันมันสะอาดจนมันเล่นได้อ่ะ
อ่า
มันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะ
ใช่แล้วมันมันไม่ใช่แค่ว่าสะอาดแล้วเล่นได้อย่างเดียวมันยังมี
นะพี่
คือถ้ามันเป็นแหล่งที่มันมีสัตว์น้ำมีปลา มีอะไรเงี้ย
เออ
ผม พูดไปก็นึกถึงอดีตแล้ว
เออนึกถึงอดีตอีกแล้ว
<laughs> คือตอนเด็กๆเนี่ยเราจะเห็นพวกอ่ะอย่างตรงเนี้ยมีปลาเสือ
อืม
ปลาเสือพ่นน้ำ อ่าอย่างแถวบ้านผมซึ่งเป็นเป็นตลิ่งดินแล้วก็เอาน้ำเข้าสวนเนี่ยมันก็จะมีพวกปลากระดี
อืม
อ่าไอปลากระดีก่อวอร์ดเนี่ยคือเราเห็นเราเห็นเป็นภาพชินตาเลย
อืม
อ่าแต่ปัจจุบันเนี่ย ไม่น่าจะมีปลากระดีหลงเหลืออยู่
ในสมัยผมอ่ะ
ในคลองในกรุงเทพแล้ว
ครับในสมัยผมอ่ะเวลาที่น้ำท่วมฝนตกแล้วน้ำท่วมอ่ะ
อ่า
ผู้ใหญ่เขาก็จะแบบปวดหัวกันใช่ไหมแต่ว่าพวกเด็กๆดีใจเพราะน้ำท่วมในซอยแล้วก็
อ่า
ออกมาเล่นน้ำกัน
อ่า
แล้วก็ ปลาผุดขึ้นมาเต็มเลย
อ่า
เออสมัยก่อนมันมีนะมันมีจริงๆเออแล้วมันจะมีมันมี
อ่า
solution ยังไงบ้างอะในการทำให้มันเป็นอย่างนั้นอะนะ
ผมว่าเราต้องดูดูบริบท
ว่า
ดูบริบทแต่ละแต่ละคลองเลยเพราะแต่ละคลองเนี่ยมัน
มันมีปัญหาต่างกัน
ต่างกัน เออมันต่างกัน
อ๋อ แต่หัวใจใหญ่ของคลองเนี่ยมันก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมถ้าในกรุงเทพอะ
ก็
เพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาคือเป็นแหล่งใหญ่แล้วก็จ่ายเข้าไปตามคลองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่อีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงเนาะก็คือ เอ่อการที่คน คนกรุงเทพเนี่ยเริ่มกลัวน้ำเนี่ยมันมันเกิดจากเหตุน้ำท่วม อ่ะอย่างในช่วงช่วงชีวิตผมเนี่ยผมเจอ น้ำท่วมหนักๆเนี่ยสองครั้ง
อืม
อ่าก็คือปีสามแปดกับปีห้าสี่
อืม
อืม จริงๆปีที่ผมเกิดอ่ะผมเกิดปีสองหกอ่ะน้ำก็ท่วมเหมือนกัน แต่ผม <laughs> ยังไม่รู้เรื่อง
อืม
อืมแต่ปีสามแปดอ่ะอ่ะเทียบเทียบระหว่างปีสามแปดกับปีห้าสี่เนี่ย ไอตอนน้ำท่วมปีสามแปดเนี่ยผมยังออกมา วิ่งเล่นคือเรายังแบบ happy กับการน้ำท่วมอยู่เพราะมันเออนะ น้ำมันยังพอพอได้อยู่เนาะ แต่ <laughs> แต่พอพอปีห้าสี่เนี่ย เออเรา ครอบครัวที่บ้านเราเนี่ยอพยพไปอยู่ต่างจังหวัด
สนุกละ
ผมเดินเข้าบ้านน้ำตาจะไหล
อืม
อืมเนี่ย ก็คือ ผมว่ามันก็มีหลายปัจจัยเนาะปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือ เอ่อด้วยด้วย การ ที่อยู่อาศัยมันหนาแน่นขึ้น
อืม
ไอ้พวกอ่าของ ของเสียเนาะน้ำ น้ำเสียอะไรเนี่ยมันก็มันก็เยอะขึ้นตาม
อืม
อันนี้ก็มีส่วนแล้วก็ เอ่อ ผมว่าอันเนี้ยต้องเป็น เป็นสิ่งที่เราต้องหา หาวิธี จัดการว่าเราจะจัดการกับ กับน้ำเสียเนี่ยยังไง
อืม
คือถ้าเป็นในอดีตเนี่ยอ่าถ้าในอดีตบ้านสวนซึ่งมันอยู่ ห่างๆกันเนี่ย เขาก็เขาก็ปล่อยลงดิน
อืม
อ่าก็ตัวไอ้พื้นดินเนี่ยก็จะเป็นตัวกรองโดยธรรมชาติ
อืม
ซึ่งถามว่ามัน มันถูกสุขอนามัยไหมมันก็ มันก็อาจจะไม่ค่อยถูกหรอก เอ่อแต่ว่าแต่ว่าอย่างน้อยมัน มันกรองอะไรได้บ้าง
อืม
อืม ทีนี้เราอาจจะต้องดูโมเดลของ ของต่างประเทศด้วยเนาะเมื่อกี้เมื่อกี้พูดถึงนอร์เวย์
อืม
แต่ก็อาจจะเทียบกันไม่ได้เพราะว่า ออสโลเนี่ยประชากรน้อยกว่ากรุงเทพเยอะ
อืม
อืม อีกอย่างหนึ่งเรื่องเรื่องน้ำท่วมเมื่อกี้ที่พูดถึงนะครับ เอ่อพอเราเริ่มเจอน้ำท่วมบ่อยๆอ่ะเรา หลังปีสามแปดเนี่ยมีการทำ ทำตลิ่งคอนกรีต มีการกั้นเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
แล้วก็มีการทำประตูน้ำ
อืม
อ่าอ่ากั้นคลอง
อืม
คือตอนเด็กก่อนน้ำท่วมปีสามแปดเนี่ย ทุกวันนะผมจะเห็นน้ำขึ้นน้ำลง
อืม
อ่าแต่พอมันมีประตูน้ำปุ๊บเนี่ย คือ <laughs> เรียกว่าทำให้ อ่า จังหวะน้ำขึ้นน้ำลงมันผิดเพี้ยนไป
อืม
อืมแล้วบางทีก็จะต้องมีการ มีการกักน้ำเอาไว้ถ้าน้ำ อ่ามันเยอะแล้วเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยมันทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่า ระดับน้ำเนี่ยมันมันสูงขึ้น หรือไม่กรุงเทพเนี่ยก็ พื้นดินเนี่ยมันก็ต่ำลงไม่รู้ว่า
ระยะยาวเนี่ยเราหมายถึงว่า เอ่อทางผู้ที่คิดนโยบายเนี่ยมองเรื่องนี้ยังไง ก็มีการพูดถึง เรื่องของการทำสร้อยไข่มุกเป็นเหมือนเป็นเหมือนเกาะจำลองนะแล้วก็ ระหว่างเกาะเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนเขื่อน เอ่ออ่าก็คือกั้นในระยะไกลเพื่อทำให้การไหลเวียนของน้ำในระยะใกล้เนี่ยมัน มันเกิดขึ้นได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะต้องข้ามทางม้าลายที่ ท้าทายที่สุด
แล้ววันนี้นะครับเราก็เดินทางกันด้วยจักรยานนะครับ
Oh, bring me back to that day. I had all of this
ตรง
ใช่ไปตามทาง
waiting ahead.
แล้วเดี๋ยวพอ <coughs> ถึงสามแยกเนาะ
Kills to be halfway alive since I had you at one till I
ปกติไม่ได้กินแต่ว่าวันนั้นกินก็โอเคอยู่นะ
อ๋อเพราะวันนั้นกิน
see you
มีน้อยนะที่ร้านกาแฟเนี่ยจะได้
again.
รีวิวใน Google เนี่ยห้าดาวล้วน
Mind spend a little
อุ้ย
ๆแต่นี่คือกาแฟห้าดาว
time
ครับ
want your hands and I'll
แล้วจากนั้นก็จะเป็นสารตามที่อยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ ด้านหน้านี่ก็คือแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สัตว์ที่จากประเทศไทยเองก็คือพวกดอยต่างๆ
นี่ครับอีกแก้วหนึ่งโห
Say my name, kiss my name, believe no more. It's like we're right here, then I realize how can I have you when we're worlds apart?